คุณผู้ชมคะหนึ่งในเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลที่ถูกพูดถึงกันมากก็คือบล็อกเชนแต่ว่าเวลาที่ผ่านไปจนถึงขณะนี้คนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจและไม่แน่ใจว่านำไปใช้กันในองค์กรกันจริงๆอย่างไรนะคะคิดยกกำลังสองคุยเรื่องบล็อกเชนค่ะวันนี้กับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน tdri ค่ะตกลงจนถึงทุกวันนี้มีการนำบล็อกเชนมาใช้กันจริงๆหรือยังคะอาจารย์
อันนี้เป็นความย้อนแย้งเลยนะครับบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ผมคิดว่าฉลาดมากดูยอดเยี่ยมมากนะครับเมื่อไปประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆแต่ปรากฏว่าการใช้งานไม่ค่อยเยอะครับวันนี้จึงขอพูดถึงเรื่องความย้อนแย้งแห่งบล็อกเชนครับว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นครับ
คงต้องทำความเข้าใจกันอีกรอบนะคะเพราะว่าคนจำนวนมากก็คงจะยังงงๆว่าแล้วตกลงบล็อกเชนเนี่ยคืออะไรคะ
ท่ามกลางที่คนงงๆอยู่นะครับเราก็จะพบคนที่มีชื่อเสียงนักการเมืองหรือใครต่อใครนะครับชอบพูดว่าจะเอาโครงการบล็อกเชนมาทำอย่างโน้นทำอย่างนี้แล้วจะเกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดไปวิเคราะห์ดูดีๆก็จะพบว่าคงไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับไม่ได้เกิดประโยชน์อย่างที่กล่าวอ้างกันนะครับ บล็อกเชนคืออะไรนะครับถ้าจะพูดเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นฐานข้อมูลออนไลน์แท้ลบแก้ไขไม่ได้ด้วยการเก็บไว้หลายสำเนานะครับฐานข้อมูลทั่วไปนะครับคุณณัฏฐาเวลาเราจะไปใช้กันจะเก็บไว้ที่ศูนย์กลางอย่างเดียวนะครับแต่บล็อกเชนนั้นเก็บฐานข้อมูลตัวเดียวกันนี้ไว้หลายๆสำเนาแล้วไม่อนุญาตให้ลบได้นะครับถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับด้วยวิธีการนี้บล็อกเชนจึงเป็นวิธีการสร้างความน่าเชื่อถือโดยไม่ต้องมีตัวกลางนะครับ
ฟังดูก็น่าจะมีความโดดเด่นและน่าจะช่วยได้มากในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลใช่ไหมคะอาจารย์
เชื่อกันเช่นนั้นนะครับว่าบล็อกเชนนะครับไม่ต้องมีตัวกลางนะครับแต่ก็สร้างความน่าเชื่อถือได้นะครับเช่นปกติเวลาเราจะทำมาค้าขายต่างประเทศนะครับมันก็จะมีคนเกี่ยวข้องมากมายมีบริษัทผู้ส่งออกบริษัทผู้นำเข้าธนาคารผู้ส่งออกธนาคารผู้นำเข้าผ่านด่านศุลกากรแล้วก็เกี่ยวข้องกับบริษัทชิปปิ้งต่างๆเพราะฉะนั้นมีผู้เกี่ยวข้องมากมายทุกวันนี้นะครับการติดต่อกันก็จะพยายามใช้ตัวกลางที่มีความน่าเชื่อถือนะครับอาจจะเป็นธนาคารบางแห่งหรือเป็นบริษัทบางแห่งนะครับรับหน้าที่เป็นตัวกลางครับ บล็อกเชนถูกเชื่อว่าไม่ต้องมีตัวกลางที่น่าเชื่อถือก็สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าเอกสารต่างๆที่ส่งกันไปส่งกันมานะครับทำปลอมไม่ได้ครับจึงถูกเชื่อว่าบล็อกเชนจะเป็นเทคโนโลยีอภิวัตปฏิวัติโลกแบบไร้ตัวกลางได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าจะถูกประยุกต์ใช้สารพัดอย่างไม่ใช่เฉพาะการส่งออกนำเข้าสินค้าซึ่งเกี่ยวข้องกับคนมากมายแต่ยังสามารถเอาไปซื้อขายเพชรเอาไปซื้อขายหุ้นเอาไปซื้อขายไฟฟ้า สารพัดเลยครับเรียกได้ว่าคนเชื่อว่าบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีสารพัดประโยชน์ใช้ได้มากมายมหาศาลครับแต่ที่น่าสนใจก็คือพูดฝันกันมาตั้ง สิบสี่ ปีแต่ก็ยังไม่มีการใช้จริงมากมาย สิบสี่ ปีนี้ผมนับจากการที่บล็อกเชนถูกประยุกต์ใช้ในการคิดเงินคริปโตที่เรียกว่า บิตคอยน์ นะครับทำให้บล็อกเชนได้รับความสนใจแต่ก็ปรากฏว่าผ่านมา สิบสี่สิบห้า ปีแล้วแต่ยังไม่พบโครงการที่ใช้บล็อกเชนอย่างจริงจังเลยนะครับ
ที่ว่าไม่ไม่มีการนำไปใช้หรือว่าไม่พบการใช้บล็อกเชนอย่างจริงจังเป็นเพราะว่ามันยากไปเหรอคะอาจารย์
จริงๆมีความพยายามจะใช้บล็อกเชนนะครับตามความตื่นเต้นของเทคโนโลยีนะครับกันมากมายเช่นบริษัทสายการเดินเรือนะครับก็ไปร่วมมือกับบริษัทด้านคอมพิวเตอร์นะครับในการเอาบล็อกเชนมาใช้กับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ส่งออกนำเข้านะครับแต่สุดท้ายโครงการก็ยุติลงเพราะว่าการเอาบล็อกเชนไปใช้มันยากเหลือเกินมันเป็นระบบฐานข้อมูลที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพครับทำไมจึงไม่ค่อยมีประสิทธิภาพก็เพราะว่าการที่ตัดตัวกลางออกไปนะครับแล้วให้แต่ละคนเก็บสำเนาไว้ถ้าคนเกี่ยวข้องเยอะๆนะครับจำนวนสำเนามันก็จะเยอะมากทำให้ระบบนะครับมีความไม่มีประสิทธิภาพครับเช่นเดียวกันกับกรณีที่เอาบล็อกเชนไปทดแทนตลาดหุ้นตลาดหุ้นซึ่งเป็นตัวกลางในการซื้อขายหุ้นนะครับถ้าจะถูกทดแทนโดยใช้บล็อกเชนก็ต้องใช้บล็อกเชนที่เกี่ยวข้องกับคนที่ซื้อขายหุ้นจำนวนมากนะครับแล้วก็พบว่าตลาดหุ้นออสเตรเลียพอจะใช้วิธีนี้นะครับสุดท้ายโครงการทำมาเจ็ดปีแปดปีไม่สำเร็จนะครับก็จึงล้มไปสรุปก็คือบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ยากประสิทธิภาพไม่สูง สุดท้ายการเอาไปใช้จึงไม่สำเร็จครับ
แล้วที่อาจารย์บอกว่าเต็มไปด้วยความย้อนแย้งในการใช้บล็อกเชนเนี่ยคืออะไรคะ
ที่เรียกว่ามันย้อนแย้งนะครับเพราะว่าบล็อกเชนถูกเอาไปใช้สองลักษณะครับลักษณะแรกก็คือจะเอาไปใช้ตัดคนกลางนะครับที่มีอยู่เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือได้โดยไม่ต้องมีตัวกลางนี่ก็คือประโยชน์ของบล็อกเชนที่เชื่อกันว่ามีนะครับแต่ว่าการจะทำเช่นนั้นได้นะครับต้องเก็บข้อมูลต้องเก็บสำเนาเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไว้มากมายนะครับแล้วใช้พลังงานเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นการได้ประโยชน์นะครับมันแลกกับต้นทุนที่สูงมหาศาลเคยมีการคำนวณกันนะครับว่าในการประยุกต์ใช้บางแบบการใช้ฐานข้อมูลแบบบล็อกเชนนะครับจะใช้พลังงานมากกว่าฐานข้อมูลปกติเป็นล้านเท่าขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นโครงการต่างๆจึงสุดท้ายไม่ถูกไปใช้นะครับนอกจากโครงการเดียวนะครับก็คือเอาไปผลิตพวกเงินคริปโตอย่างเช่น บิตคอยน์ หรือประเภทตระกูลคล้ายๆกันนะครับตามข้อสังเกตของหนังสือ The Bitcoin Standard ซึ่งโดยทั่วไปผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแนวคิดในหนังสือเล่มนี้สักเท่าไหร่แต่ก็มีประเด็นนี้ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับกับอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งย้อนแย้งอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือคนที่จะเอาบล็อกเชนมาใช้เพื่อทดแทนตัวกลางกลับกลายเป็นองค์กรตัวกลางเองอย่างตัวอย่างของตลาดหุ้นออสเตรเลียซึ่งเป็นตัวกลางอยู่แล้วจะเอาบล็อกเชนมาใช้ก็คือทดแทนตัวเองนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันย้อนแย้งอย่างยิ่งเพราะทุกคนนะครับอยากจะคงอยู่การเอาบล็อกเชนมาใช้ โดยมีองค์กรตัวกลางอยู่จึงไม่เกิดประโยชน์ครับนี่ก็คือสองเหตุผลใหญ่ๆนะครับที่สุดท้ายทำให้บล็อกเชนแม้จะเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจแต่ก็ไม่ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในโลกจริงเลยครับ
จุดเด่นที่ว่าที่บล็อกเชนจะตัดคนกลางออกไป เอาเข้าจริงๆในโลกทุกวันนี้ก็ยังเต็มไปด้วยคนกลาง หรือว่าองค์กรที่เป็นองค์กรอยู่ตรงกลางอยู่ใช่ไหมคะ
เมื่อบล็อกเชนไม่ถูกนำไปใช้นะครับก็เกิดการวิเคราะห์มากขึ้นเรื่อยๆว่าสมมุติฐานของเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ว่าเราจำเป็นต้องสร้างระบบที่ไม่มีคนกลางขึ้นมาเพราะคนในโลกไม่น่าเชื่อถือยังเป็นจริงหรือไม่นะครับซึ่งเราก็จะพบว่าหากไปดูการสำรวจนะครับของประเทศต่างๆในโลกโดยมีคำถามหลายคำถามนะครับเช่นถามว่าคนส่วนใหญ่เชื่อถือได้หรือไม่นะครับก็จะพบว่าคนในหลายประเทศยังคงเชื่อถือคนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นความเชื่อถือมีอยู่ในสังคมนะครับและถ้าไปถามดูว่าคนเชื่อถือสถาบันต่างๆเช่นธนาคารนะครับตุลาการรัฐบาล ตำรวจทหารต่างๆนะครับแต่ละประเทศตอบแตกต่างกันแต่โดยรวมๆแล้วคนก็ยังเชื่อถือสถาบันต่างๆอยู่ครับที่เกิดขึ้นเช่นนี้นะครับเป็นเพราะว่าสังคมมนุษย์ของเราได้สร้างกลไกความน่าเชื่อถือทำให้สังคมมนุษย์ทำเศรษฐกิจทำธุรกรรมด้วยกันได้กลไกสังคมต่างๆเหล่านี้ยกตัวอย่างเช่นศีลธรรมนะครับต้องไม่คดโกงไม่ลักขโมยกันหรือการที่มีกฎหมายออกมาสนับสนุนนะครับมีระบบระงับข้อพิพาททั้งผ่านกระบวนการยุติธรรมและก็ของภาคประชาชนภาคเอกชนทำกันเองก็มีและที่สำคัญที่สุดครับองค์กรตัวกลางต่างๆที่มีอยู่อยู่ได้เพราะความต้องการรักษาชื่อเสียงครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมโลกจึงไม่ไร้ความน่าเชื่อถือและเหตุผลที่จะเอาบล็อกเชนมาใช้จึงหดหายไปมากครับ
แล้วโดยรวมทั้งโลกหรือว่าบล็อกเชนจะปรับตัวเข้าหากันได้อย่างไรคะอาจารย์
อย่างที่พูดมาครับผ่านมาอย่างน้อย สิบสี่ถึงสิบห้า ปีแล้วเรายังไม่เห็นการประยุกต์ใช้บล็อกเชนใหญ่ๆที่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ผู้ที่เชื่อในเทคโนโลยีนี้นะครับจะต้องหาตัวอย่างการประยุกต์ใช้นะครับมาแสดงว่าผมเข้าใจผิดหรือคนที่เชื่อคล้ายๆผมเข้าใจผิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คงต้องดูกันต่อไปครับว่าบล็อกเชนนะครับจะมีประโยชน์อย่างที่เคยคาดกัน มากน้อยเพียงใดนะครับบล็อกเชนกลายเป็นสุดยอดเทคโนโลยีแต่เป็นเทคโนโลยีสุดยอดที่ต้องไปหาที่ใช้นะครับว่าจะไปใช้ที่ไหนจึงจะเหมาะแล้วทุกวันนี้ยังดูเหมือนว่ายังหาไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับที่สำคัญครับทั้งหมดนี้นะครับคงจะต้องตรวจสอบข้อสมมติว่าโลกเหล่านี้เต็มไปด้วยคนที่ไม่น่าเชื่อถือจึงต้องเอาบล็อกเชนมาใช้หรือเปล่านะครับ
เอาละค่ะ เรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนจริงๆก็เกิดมานานมากแล้วนะคะ ไม่ต่ำกว่า สิบสี่ สิบห้า ปีอย่างที่อาจารย์สมเกียรติอธิบาย ก็คงจะต้องดูว่าอนาคตจะมีการเผยแพร่จะถูกนำมาใช้มากขึ้นหรือไม่ค่ะ ท่ามกลางความท้าทายเรื่องของเทคโนโลยี วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
คุณครับ